เปิดแล้ว จนกดได้
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้สาวตีบกับสาวอาแล้วก็สาวปามาลอยกระทงพี่น้องลอยกระทงอยู่เมืองปากเซเนาะเพราะว่ามื้ออื่นหันเพิ่นสิช่วงเฮือพี่น้องช่วงเฮือมื้อมื้ออื่นเนาะมื้อนี้ก็ต้องลอยกระทงเฮาก็พาสาวปาครั้งแรกเนาะเพิ่นมานอนโรงแรมหรูหราก็บ่รู้ดอกเนาะพี่น้องขึ้นละสี่แสน สี่แสนหกสิบพันเป็นเงินบาทกะจักร้อยสาวปา
ประมาณเท่าไหร่วะ พันหนึ่งหกแสนนะ ห้าหกร้อยวะ
หกร้อย เนาะ
อืมประมาณนั้นแหละ
หาหกร้อยเฮ็ดพี่น้อง เป็นจะได้พี่น้องหาหกร้อยพออยู่อยู่บ่
มีเตียง
ไป ไปพอกันอยู่อันนั้นหมองลอยกระทงเนาะพี่น้อง ไปพอกันบัดเฮาสิไปลอยกระทงพี่น้อง จึ๊บไป
ป้ามาสวกเล่งเล่งมาใส่อันเนี้ย ไปแม่อ้ามไปสัตว์ให้มักซุกค่ะ ซุกเพลงกูมันมาติดบ่ สาวๆมาสัตว์ปุงเป่า ของขาอะไร
ไป
สัตว์ติล่ะ เอาถือเถอะ
ไปหานไหมไปหานไหม
อาหารไหม ไหนล่ะพวกทะเลไปซื้ออ่าโคมแค่มาปล่อย สบายดีพี่น้อง
สบายดีนะผู้ผู้
อ้าวขอสบายดีไหมผมผู้บ้านเปิดกล่องก็เป็นคนเปิดกัน ว้ามาสัตว์เป่า อ่ะแม่นๆแล้วมาสุก
ลูกที่สามเขาต้องไล่
สิ้นบังให้ลูกที่สามไปแล้ว
ดอกที่เก้าเอ็ด สามเสือเก้าพัน
แม่งนะมันบ่ติดบ่วะ เออเบิดแต่เท่าไรจังได้
เก้าพัน
<laughs> คุ้มบ่
เบิดเข้าเบิด เบิดเก้าพันจังไรแล้ว
ส่ ไปปะ
เอายังเหมือนเอานี่เด้อ
อันนั้นมะพร้าวฮะ คนนั่งลายอยู่พี่น้องขนาดยังขนาดเลิกแล้วนี่พี่น้อง ไปแล้วใส่ละพวงอันนี้ ไปพี่น้องสิมาซื้อกระทงไปลอย
นี่กระซิบเหรอ
ป้าสาวมาซื้อกระทง
รุ่นรถแบบไม่เกี่ยว
นี่ตัวนี้งาม อันเท่าไหร่เนี่ย
สิบหาอะไร
<laughs> พอจ้า เอาแม่ค่ะเสียว ถ้าไปเอาหวังอะไรพ่อเอาตัวน่ะ กูไม่อยากไหลนะตัวนี้มันแบบ เอา อี อาร์
เอากระโหลกให้พี่น้องเบิ่งกระทงมันลายหาบ้านอะไร นี่เด็กกระทงกูนี่นี่นี่ กระทงกูทำอัน กระทงนะ
อันเท่าไหร่ตัวน่ะ
โอ้ย
มามามาย่างมา พาพี่น้องเอาเบิ่งกระทงพี่น้อง ย่างย่างสาวสาว
นี่เราว่าคนลอยกระทงแล้ว
ย่างย่างขาดครูอยู่
ผู้พี่ไทยเนาะ
ป้า ขาดสปาว่าขาดครู ย่างรอสื่อกระทง ตะไลกับโบมากว่าซ่านสาวสาว เอาตีสาวเอาใส่ก็เอาตีสาว ป้าพี่น้องคนขายหลายๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างมาหล่อเบิ่งเนาะ นี่ปะนี่งามเลยนี่ คนได้หลายพี่น้องเข้ามาลอยกระทงเป็นครูเป็นครูส่วนถ้าผมมีแฟนนักกะมาทับน้องเนาะ นี่พลาดพลาด คือสิแพง ผู้งามมาดิ อันเท่าไหร่เลย
อันหนึ่งสามห้า
เท่าไหร่ก็
สามสิบห้า
เอาแม่อ่ะหันหนึ่ง
อยากมาอะไรสามสิบมาพี่น้า
เอา
สามสิบเดี๋ยวเขาไม่จะเอา
คนขาย อ่ากระทงก็ซื้อก็เลือกยากแท้
ไปเอาตอนที่พัก
เอา ป้าพี่น้องสะอาอะไรนะ
ได้กระทงแต่ว่าได้คู่ไปสิเป็นคู่ลอยกระทงกับข่อย
ยังขอบ้านอะไร แล้วค่ะซื้อกล่องก่อนนะเจ๊ นี่มาเอางามๆเอาลองไปหุ้งๆมันจะงามอู้จะเป็นเหลือกอ่ะ ยังกันไปกันมาอยู่
อีเป็นอย่างไรตัวสามสิบห้าพันก็ได้
สามสิบห้า
แม่นบอก เดี๋ยวอย่างไรตัวงาม
จ้าข่อยเลยต้องงามแต่ผมไม่ได้ต้องกีฬา นี่ก็งามพ่อ พ่อนี่ก็งาม งามบ่
ก็คือว่าจะได้งาน
อ่า อันนี้แหละเจ๊กูก็สิเอาตัวนี้ ป้าพี่น้อง เรียกเอา นี่บ่ เอาที่ว่ามันมีดอกกันนะหลายๆ ป้าเนี่ย
มันหาตัวไปก็ได้
ป้าพี่น้อง อันนี้เนาะ ไปลอยอันงามหัวสานาหัวสุดเลยแฟนงามเกิดอะไรกันเกิดเป็นคนงาม น้องสาวก่อน ป้ากับน้องสาวอยู่ในพี่น้อง อันเท่าไหร่ สามสิบเนาะ
เอาเมื่อนอนแน่
ถามว่านอนเดี๋ยวจะเอาแป้งลาย ใช่แต่นอนหนึ่งกับน้อง เดี๋ยวสิไปลอยเนาะวันนี้ นั่งกับไพ่บ้านเลยสื่อคนตอนนี้เขากำลังมาลอยกระทง เฮ็ดจังไดเขาไปไต่อีนอกคุณว่าฮะ อีหยังอ่ะมันก็เป็นแนวนั้น
เป็นโลมันเปื่อนขี้ต้ม
เงียน
มันอยู่บนอาหารก็เทคือเลยนะคะ
คุณยัง แม่นบ่ โอ้ยนะ
เท
ลอยอีผู้เป็นหยังซะนะ
หอกน่ะ
โอ้มันติดเก๋อเบิด อ่ามันสิลงไหลบ่อ่าเมื่อน้องหันกูไหายดูได้
ตอนนี้กำลังสิลอยกระทง
เอามันซื้อหัวกันได้ตี
กับไฟ
หัวมันมาซื้อ
ตอนนี้สาวตีบมีครูลอยกระทงแน่นอนนั่นก็คือสาวพร
น้องสาวก็เองพี่น้อง
สาวพรแพทย์เมาแม็ก
อย่ามีผู้บ่าวหรอกมีแต่น้องกับน้องอยู่เลยเนาะ
เพิ่นปล่อยโค
เอ้ยนี่อามันหงอยู่ไทยของกูได้ตี
หมวดมันโดดหมวดมันโดดกันนะคะ
โอ้ยเรียบร้อย
ตกมือประจับอ่าเด้อเอ้ย เอ้ย เด้อเด้อ
เราเอานั่นบอก
เออ
ตีบ
นะคอยอยากลอยอยู่เลย
เขาขี่อาจารย์ออกไปโมโหคือกัน
มึงมึงต้องลงอีพ่อมันใส่เกือบผ้าใบมันลงเนี่ย
บอก
ลงไปเลย
น้อยเพื่อจะก็ได้บ่ พี่น้าลงอีกน้อยหนึ่งขยะมันเมิน เขาไม่ได้ออกไปนอกหรอก
ขี้ดินนะเป็นโล เออ
แต่ อันเงียงให้แน่ติแหละอ่า พอลงมา โอ้ยฝรั่ง
เอาดิ เอา
ขอหน่อยนะบาทหนึ่ง
กูบ่กล้าเข้าไป
ขอให้ปังๆแห้งๆแสนสับสไครต์ไว้ๆเลย
ว่าจะเป็นอวยพรเออจะเป็นอันนั้นอธิษฐานดัง
แต่ยาที่เราขยายมันไหลได้หลาย
โอ้กระโถงพี่น้อง
กระโดด